ก็วันนี้นะครับพบกับผมเหมือนเดิมเอกกี้เชฟกระทะดำนะครับทำกับข้าวง่ายๆสไตล์เชฟกระทะดำ <laughs> วันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับผมบรรยากาศเย็นๆเลิกงานมาแบบนี้ก็เจอกันที่ครัวกระทะดำเช่นเคย วันนี้นำเสนอเมนู ปลาทับทิมทอด น้ำปลา ปลาทับทิมก็ทอดในน้ำมันนะครับไม่ใช่ทอดในน้ำปลาทอดในน้ำปลาแบบนี้ผิดเค็ม ต้องทอดในน้ำมันแล้วก็เอาน้ำปลาไปเคี่ยวกับน้ำตาลแล้วก็มาราดในตัวปลาอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เลิกงานแวะซื้อปลามานะครับนี่ให้เขาทำมาเรียบร้อยแล้ว
Okay.
แบบนี้ สุกง่ายดี สองตัว ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปลาของเราก็ จะไม่หมักอะไรเลยนะครับเราก็จะใส่แค่ แป้งทอดกรอบนิดหน่อย เพื่อให้สีสันของปลานั้นเหลืองทองสวยงาม และหนังปลาก็จะกรอบนิดหน่อยนะใส่ไม่ต้องเยอะนะแค่โอ้โหเยอะไปละ แป้งทอดกรอบไม่บอกยี่ห้อหรอกเพราะว่าไม่ได้สปอนเซอร์นะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ตามชอบก็แล้วกัน ตั้งกระทะใส่น้ำมันน้ำมันร้อนแล้วก็ปลาลงเลย ทอดด้วยไฟกลางครับไฟกลางเกือบอ่อนเลย ใจเย็น โอ้โหทอดยากมากเลยนะครับสีสันสวยงาม ผมจะบอกเทคนิคในการทอดปลาแบบไม่ให้ติดกระทะนะครับ ก็คือทอดในหม้อ ปลากระทอดเสร็จแล้วนะครับก็พักสะเด็ดน้ำมันอยู่นี่ น้ำมันที่เหลือจะทอดปลานิดหน่อย ซอสหอย น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ก็จะหวานหวานเค็มๆนะครับหอมๆน้ำปลา เมนูนี้ง่ายๆน้ำเปล่านิดหน่อย เสร็จแล้วก็จะใส่จานเอาน้ำซอสราดตัวปลาสวยงาม สุดยอด ทับทิมทอดน้ำปลาคุณตัวพอรับประทานแล้วครับก็โอ้โหเมนูง่ายๆนะครับหวานหวานเค็มๆเสิร์ฟพร้อมกับน้ำปลาพริกแซ่บๆแน่นอนอันนี้ก็สองตัวนะครับวางซ้อนกันวันนี้อาจจะจัดจานไม่สวยงามนะครับเพราะว่า เร่งรีบนะครับหิวข้าวแล้วขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาเมนูหน้าเป็นเมนูอะไรฝากติดตามที่แฟนเพจเอกกี้เชฟกระทะดำด้วยนะครับ หอมๆน้ำปลานะครับ น้ำพริกน้ำปลาจีจัดแน่นอนสุดยอดโอ้โหดูดิจะจัดจานสวยได้ไงดูคนกินนะครับ มันกอลูกเริ่มเลยใหญ่กว่าคนน้ำปลาอีก สุดยอด